สวัสดีครับพบกับ Win Ration อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว MRE จากสหรัฐนะครับ นี้นะครับก็คือ MRE ของสหรัฐนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น MRE รุ่น Hot Weather Ration นะครับผมหรือว่า Modular Operation Ration Enhancement นะครับ หรือว่า MORE MRE นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น MRE ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ถูกออกแบบมาให้ใช้ในสภาพอากาศที่ร้อนนะครับผม เช่นบ้านเราเป็นต้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี้ก็เป็นจากล็อตปี 2019 นะครับผม อันนี้เป็นชุดเมนูที่ 2 นะครับแพ็ค2นะครับผม ซึ่ง MRE ตัวนี้นะครับจะไม่มีอาหารหลักอยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำหนักเบาค่อนข้างมากนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 350 กรัมเท่านั้นนะครับผม พกใช้งานง่ายนะครับ อยู่ในห่อพลาสติกดีไซน์เรียบง่ายนะครับเป็นสีใสนะครับ โอเคครับ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับเป็น Lemon Lime Energy Gel นะครับผม เป็นเจลให้พลังงาน รสมะนาวนะครับ เป็นผงเครื่องดื่มนะครับรสส้ม อันนี้เป็นหมากฝรั่งคาเฟอีนนะครับผม เป็น Energy Gum นะครับ แอลมอนด์นะครับผม แอลมอนด์ลมควันครับ มีผงน้ำอีกอันนึงนะครับ เป็นรสมะนาวครับ Apple Sauce นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ เป็น Energy Bar นะครับรสช็อกโกแลต อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ อร่อย โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ภายในMRE สหรัฐรุ่น Hot Weather นะครับผม Pack Number 2 นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของทานเล่นอะไรทานง่ายนะครับ ให้พลังงานค่อนข้างสูงนะครับผม มาดูกันอย่างแรกเลยนะครับ เป็นเครื่องดื่มนะครับผม นี่เป็นเครื่องดื่มรสส้มนะครับ ใส่น้ำลงไปถึงขีดนี้นะครับ จากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นเครื่องดื่มรสมะนาวนะครับ เติมน้ำลงไปให้ถึงขีดเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำ2อย่าง เป็นน้ำส้มกับน้ำมะนาวนะครับ เรามาดูรายการอื่นกัน อย่างแรกเนี่ยครับเป็น Apple Sauce นะครับ อันนี้ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าเอามาทานกับขนมปังนะครับ มันจะคล้ายๆแยมประมาณนั้นนะครับผม นี่นะครับคือหน้าตาของมันครับ จะคล้ายๆแยมนะครับ อันนี้จริงๆสามารถบีบทานได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ถาดนะครับ หมากฝรั่งนะครับผม เป็น Energy Gum นะครับ เป็นหมากฝรั่งที่ มีคาเฟอีนผสมในนี้นะครับ นะครับผม เม็ดใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้จะมีคาเฟอีนประมาณ 100 มิลลิกรัมนะครับต่อชิ้นนะครับผม นี่นะครับ มีเขียนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Energy Gel รสมะนาวนะครับ นี้ดูเป็น เจลน้ำๆนะครับ ถัดไปนะครับเป็นอัลมอนด์ลมควันนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็น Energy Bar นะครับ รสช็อกโกแลต ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของอาหารนะครับที่อยู่ภายใน MRE รุ่น Hot Weather ของสหรัฐนะครับผม ผมลองบวกแคลอรี่นะครับทั้งหมดนะครับใน MRE ชุดเล็กๆนี้นะครับให้พลังงานสูงถึง 840 แคลอรี่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น MRE ที่ให้พลังงานเยอะมากๆเลยนะครับผม มาดูกันอย่างแรกเลยนะครับเป็นApple Sauce นะครับโดยปกติแล้วผมจะเอาตัวนี้นะครับทานกับขนมปังนะครับแต่ว่าในชุดนี้ไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรทานเปล่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับรสชาติก็จะเหมือนแยมรสแอปเปิลแต่ว่าจะค่อนข้างเป็นน้ำๆกว่านะครับไม่ได้ติดเป็นเจลเป็นเยลลี่เหมือนแยมนะครับผม รสชาติก็ไม่ค่อยหวานมากนะครับจะ หวานนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ มีกลิ่นแอปเปิลเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหมากฝรั่ง ให้พลังงานนะครับแล้วก็มีคาเฟอีนผสมด้วยนะครับ โอเคครับ ตัวหมากฝรั่งนี้นะครับผมทานแล้วก็เป็นหมากฝรั่งรสมิ้นท์ธรรมดาธรรมดาดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าหมากฝรั่งตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็มีประโยชน์นะครับสำหรับในกรณีที่ทำให้ไม่ง่วงหรือตื่นตัวอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็คือคำแนะนำคร่าวๆสำหรับการใช้หมากฝรั่งตัวนี้นะครับ ก็คือให้เราเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ1ชิ้นเป็นเวลา5นาทีนะครับแล้วก็ถ้าหากยังไม่ตื่นตัว ใน15นาทีก็ให้ทานชิ้นที่2นะครับผม แล้วก็จะทานเกิน2ชิ้นนะครับในเวลา3ชั่วโมงหรือว่าไม่เกิน4ชิ้นในเวลา1วันนะครับสำหรับ ประชาชนซิวิเลียนนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่เกิน10ชิ้นในเวลา1วันสำหรับทหารนะครับผม ถัดไปนะครับอันนี้เป็น Energy Gel นะครับรสมะนาว นี้กลิ่นดูเป็นเหมือนมะนาวแป้งๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันลองดูนะครับ โอเคครับตัว Energy Gel นี้นะครับก็ รสชาติเหมือน แป้งๆซะส่วนมากนะครับไม่ค่อยมีรสมะนาวเท่าไหร่นะครับ รสชาติก็หวานเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างหนืดฝาดนะครับ แต่ว่ารวมๆอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ สามารถทานง่ายว่าแค่บีบแกะแล้วบีบใส่ปาก ทานเคี้ยวๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็กลืน ก็เป็นอะไรที่ใช้งานสะดวกนะครับ ถัดไปนะครับเป็นอัลมอนด์รมควัน โรยเกลือนะครับ นี่ก็จะเหมือนกับอัลมอนด์ธรรมดาธรรมดาใน MRE สหรัฐนะครับ ตัวอัลมอนด์นะครับกลิ่นรมควันค่อนข้างหอมนะครับผมแล้วก็มีรสชาติเกลือนะครับทานแล้วก็อร่อยนะครับ ทานง่าย มันดีนะครับ โอเคถัดไปอย่างสุดท้ายนะครับเป็นEnergy Bar นะครับผม รสช็อกโกแลตตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ให้พลังงานเยอะที่สุดในชุดนี้นะครับผมตัวนี้ให้พลังงานสูงถึง280 แคลอรี่เลยนะครับผม ก็ถ้าเทียบกับอย่างอื่นนะครับก็ เยอะทีเดียวเลยนะครับ โอเคเรามาดูรสชาติของมันแล้วกันนะครับ ตัว Energy Bar นี้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ทานง่ายนะครับผมรสชาติช็อกโกแลตค่อนข้างอร่อยนะครับ นี้เหมือน ทาน ขนมพวก ขนมเวเฟอร์ เคลือบช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้นะครับผมทานง่ายนะครับแล้วก็รสชาติหวานไม่บาดคอนะครับเป็นอะไรที่พกพาง่ายนะครับแล้วก็ให้พลังงานค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับ โอเคถัดไปนะครับเป็นเครื่องดื่มรสส้มนะครับ ตัวเครื่องดื่มรสส้มนะครับวันนี้ก็ใส่น้ำตามขีดก็จะได้รสชาติที่ค่อนข้างพอดีนะครับไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ รสชาติอร่อยกำลังดีนะครับ ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับ เครื่องดื่มรสมะนาวนะครับมีรสชาติมะนาวค่อนข้างชัดเจนนะครับผม มีมากกว่ารสส้มในนี้นะครับหมายถึงว่า รสชาติของส้มนะครับ อันนี้มีไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ารสชาติมะนาวนี้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ อันนี้จะมีความหวานค่อนข้างมากกว่าตัวนี้นะครับผม แต่ว่าทั้งสองตัวยังไงก็ทานแล้วก็ ดื่มแล้วก็ไม่ได้หวานบาดคออะไรประมาณนั้นนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในกรณีที่ต้องการพวกเครื่องดื่มเกลือแร่อะไรพวกนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องทานน้ำเปล่าตามนะครับ โอเคครับสำหรับทั้งหมดนี้นะครับ ก็ผมให้คะแนน MRE ชุดนี้อยู่ที่ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็น MRE ที่เหมาะสำหรับการใช้งานจริงค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผม ก็ถ้าการใช้งานจริง ๆ ของเรานะครับ ก็เราสามารถเอาสิ่งที่อยู่ภายใน MRE พวกนี้มาแยกเป็นอย่างๆได้นะครับผม แล้วก็แบ่งทานตามความเหมาะสมนะครับผม ก็เป็นอะไรที่มีแต่ของที่ให้พลังงานเยอะๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับเป็นแหล่งพลังงานสำรอง หรือว่าพกเอาไว้ในเป้ใช้งานประมาณนี้นะครับ ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับผม เพจสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ